สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะถ้าหากว่าไปตรงบริเวณวัดมงคลบพิตรนะคะ ตรงอยุธยานี่แหละค่ะ เราก็จะได้ของฝากติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนฝูงนะคะ นั่นก็คือหนังปลากรายทอดกรอบนะคะ ที่นี่เนี่ยอร่อยมากไม่เหม็นหืนแล้วค่ะ แล้วก็ทำเป็นอาชีพเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาทำกันยังไงบ้าง
หนังปลากรายที่นำมาทอดนั้นนะคะ จะรับวัตถุดิบที่เป็นหนังปลามาจากจังหวัดอ่างทองแหละค่ะ เพราะที่อ่างทองนั้นจะมีการจับปลากรายกันมาก จนกระทั่งหนังปลากรายเนี่ยนะคะ เป็นหนังที่มีคุณภาพด้วยล่ะค่ะ กำไรของการขายหนังปลากรอบในแต่ละวันนั้นนะคะ ก็จะตกประมาณวันละ 1,000 บาท โดยจะขายหนังปลาที่ทอดเสร็จแล้วในราคา 140 บาทต่อกิโลกรัม แต่ถ้าหากว่าใครรับซื้อจำนวนมาก ในราคาขายส่งทางร้านก็จะขายให้กิโลกรัมละ 120 บาทค่ะ แต่ต้องซื้อไม่ต่ำกว่า 10 กิโลนะคะ ลูกค้าที่มารับซื้อหนังปลา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าจากต่างจังหวัดเสียเป็นส่วนมากละค่ะ ซึ่งจะซื้อจำนวนมากในแต่ละครั้ง หนังปลากรายทอดส่วนใหญ่จะนำไปรับประทานคู่กับก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารบางที่ก็จะขายกันเป็นจานเลยนะคะ รับประทานคู่กับน้ำพริกค่ะ
อาชีพทอดหนังปลากรายเนี่ยรับหนังปลากรายมาจากไหนนะครับ
ก็ส่วนมากจะจากตลาดที่เขาขูดหนังสด ไปส่งตามกรุงเทพนะคะเอาเนื้อไปส่งแล้วเราก็ให้เขาเก็บหนังไว้ให้ ก็ที่จะลงทุนก็เริ่มแรกก็มีเตา มีกระทะอะไรอย่างเงี้ย จากที่ยังไม่ได้มีอะไรเลย ก็คิดว่าประมาณสัก 5,000เนี่ยน่าจะพอ คืออย่างเราขาย อาทิตย์หนึ่งก็ได้2-3 หมื่น
การทอดปลากรายมีเคล็ดลับที่น่าสังเกตก็คือ หนังปลากรายที่จะทอดเนี่ยต้องไม่นำไปผสมกับแป้งทิ้งไว้นานๆ เวลาทอดถึงจะนำหนังปลามาเคล้ากับแป้ง แล้วลงทอดทันที ต้องระวังอย่าให้หนังปลาติดแป้งมากเกินไป เพราะจะทำให้หนังปลาที่ทอดเสร็จเนี่ยไม่กรอบค่ะ แต่การทอดนั้นต้องทอดถึง2ครั้ง ทอดครั้งแรกนะคะ ถือเป็นการอุ่นหนังปลากราย และทอดครั้งที่2เป็นการเพิ่มความกรอบให้กับหนังปลากรายค่ะ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้าเชื่อถือและไว้วางใจก็คือทางร้านจะตรวจเช็คความกรอบของหนังปลาตลอดนะคะ เพราะถ้าขายไปให้กับลูกค้าแล้วไม่กรอบเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเข็ดแล้วก็จะไม่มาซื้ออีกเลยค่ะ